พู้นผู้อยากได้แหวน
งาม งามลายนี่นะ
ซื้อแหวนให้ให้คุณยาย แหลม ห่าโชคหมาน เผื่อสิได้แหวนทองจริงจริง
โอ้ย
เออพอดี
<laughs>
โอ้กินบ่บ่สมนี่เนาะกินบ่สมเพิ่นนี่เนาะ
เอ อใส่ดีแม่งจ้ะ
กินมันบ่สม มืออิหยังคือมันขี้ร้ายตายมันเด้อบุ
อันอันมันนี้วงละร้อย
เออตัวมันตัวนี้มันได้งามนี่
อันนี้มันสี่สิบอันนี้มันร้อยหนึ่งอันนี้มันสี่สิบบาทสี่แถวเทิงนี่ร้อย
เออ
ลายงามก็เลือกเอาตั่วมันพอดีมือเจ้าของหั้นตั่วเนาะ
สาวพ้อค่ะ อยากได้แหวนเนาะ ก็เลยบอกให้เลือกเอาให้เพิ่นเนาะค่ะ
ใส่นิ้ว
โอ้ยกินมันบ่สมแท้
ใส่นิ้วกลางหั้นตั่ว
มันบ่สมเพิ่นแท้นี่มันคือบ่สมเพิ่นเจ้าของเฮานี่มือเฮาน่ะ
ใส่นิ้วกลาง
เออ
เออ มันหลวมบ่
เอ้ย มันก็หลมอยู่
มีวงน้อยวงใหญ่จ้ะค่ะ
รางวัล
ให้รางวัลผู้เฒ่า